วันนี้มาทำไก่อบค่ะ สูตรนี้นะเนื้อนุ่มฉ่ำน้ำมากเลยนะคะ แล้วก็หนังกรอบมากเลย สูตรนี้เราปรับมาจากสูตรของช่อง YouTube ชื่อช่องแม่ซีนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากเห็นสูตรนั้นนะ เขาอบไก่ทั้งตัวเลยลองไปตามกันได้นะคะ ลองทำตามแล้วอร่อยมากเลย แล้วก็เอาขิงนะคะ รากผักชีแล้วก็กระเทียมนะมาบุบนะคะ ให้แตกนะ แต่ก็ไม่ต้องตำให้ละเอียดนะคะ ใครมีพริกไทยเม็ดก็ใส่เป็นพริกไทยเม็ดไปด้วยได้นะ แต่ว่าเราไม่มีเดี๋ยวจะใส่พริกไทยป่นแทนนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาหมักกับไก่ที่เราเอากระดูกออกนะ วันนี้เราใช้ส่วนสะโพก 1 กิโลนะคะ เสร็จแล้วตวงเครื่องปรุงนะ เราใช้ถ้วยตวงเศษ1/4ถ้วยตวงนะคะ ใส่1ถ้วยของซีอิ๊วขาว ครึ่งถ้วยของซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็น้ำตาลปี๊บประมาณ1ช้อนแกงนะ ช้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็พริกไทยขาวนะ คนผสมนะคะ ให้น้ำตาลละลาย เสร็จแล้วเทคนิคความนุ่มของเรานะ เราจะใส่น้ำให้ท่วมตัวไก่เลยนะคะ หมักไว้ 4 ชั่วโมงนะ หรือว่าข้ามคืนเลยก็ได้นะคะ พอข้ามคืนปุ๊บเปิดมานะ เราก็เติมน้ำมันไปประมาณ 1 ช้อนแกงแบบนี้นะคะ ก็คนหมักไว้ทิ้งไว้ประมาณ 5-15 นาทีก็ได้นะ ระหว่างนี้ก็เตรียมเตานะคะ เราใช้หม้อทอดนะวันนี้ ก็มันจะใส่ไก่ได้แค่ประมาณ 5 ชิ้นนะคะ ตั้งอุณหภูมิ 160 องศานะ ประมาณ 12 นาทีนะคะ ตอนนี้เราจะย่างด้านหนังก่อนนะ เสร็จแล้วจะได้ออกมาประมาณนี้ยังไม่สุกมากนะคะ เราจะใช้น้ำซอสเดิมนะที่เราหมักนะคะ เอามาทา ใช้แปรงทาก็ได้นะคะ ทาทั้งสองด้านของไก่เลยนะ จะทำให้รสชาติซอสเข้มข้นขึ้นไปอีกนะคะ ก็กลับด้านแล้วก็ย่างต่อที่อุณหภูมิเดิมนะคะ 160 องศานะ 12 หรือ 15 นาทีก็ได้นะคะ แล้วแต่เตาของเพื่อนๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเพิ่มน้ำผึ้งนะ ผสมกับน้ำซอสที่เหลือนะคะ เทคนิคนี้จะทำให้หนังไก่สีสวยขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ผสมไปประมาณ 1 ช้อนนะคะ เอามาทาบริเวณด้านหนังของไก่นะ ที่เราอบไปแล้วรอบที่2นะคะ รอบนี้จะอบแค่ 5 นาทีเองนะ แต่จะเร่งไฟสูงมากเลยนะคะ 180 หรือ 200 องศาก็ได้นะ อบต่ออีก 5 นาทีนะคะ จะได้น้องออกมาสีสวยแบบนี้เลย แล้วคือหนังกรอบมาก ดูน้ำมันที่วิ่งนะคะ คือมันรีดน้ำมันออกระดับหนึ่งด้วยนะ แต่ถ้าใช้เตาอบนะคะ เนื้อไก่จะนุ่มกว่านี้อีกนะ แล้วก็หนังจะไม่ค่อยกรอบเท่ากับหม้อทอดนะคะ แต่มันก็จะได้อีกความนุ่มหนึ่งเนาะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมตัวน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ก็ผสมน้ำตาลนะ 1 ช้อนชาเล็กๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวคนให้เข้ากันนะคะ มะนาว 1 ช้อนแกงนะ แล้วก็น้ำปลา 2 ช้อนค่ะ เสร็จแล้วก็จะเตรียมพวก พริกป่นนะคะ ผสมลงไปเพิ่มความเผ็ดตามใจชอบนะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ เพิ่มความหอมด้วยผักชีฝรั่งแล้วก็หอมแดงค่ะ เสร็จแล้วนะ น้ำจิ้มแจ่วของเราง่ายๆเลย หั่นไก่ดูนะ ดูนุ่มมากเลยนะคะ น้ำหยดออกมาเลยนะ ไม่ใช่น้ำมันนะคะ เป็นน้ำความฉ่ำของตัวไก่นะคะ เดี๋ยวดูอีกชิ้นหนึ่งเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ชิ้นนี้ฉ่ำกว่านะคะ เพราะว่าชิ้นใหญ่กว่านะ โอเค แล้วก็ไปจัดจานกันนะคะ แค่นี้เองนะ ก็ได้แล้วนะคะ อกไก่กินกับข้าวสวยร้อนๆนะ อร่อยมากทุกคนต้องลองไปทำดูนะ